จริงๆแล้วการสอนคณิตศาสตร์นะคะก็ต้องขึ้นอยู่กับเนื้อหาการเรียนด้วยเราอาจจะต้องใช้วิธีการสอนแบบบรรยายหรือว่าบางเนื้อหาเราต้องจัดกิจกรรมเพื่อให้เขามีความสนใจแล้วก็เข้าใจในกิจกรรมนั้นๆ
คือเราจะใช้หนังสือแล้วก็ให้เด็กเนี่ยอ่านแล้วก็จับใจความแล้วก็ตอบคำถามทั่วๆไป
โดยส่วนใหญ่แล้วผมใช้เทคนิคของ ข่าวข่าวสารประจำวันแล้วก็พวกเหตุการณ์ในละครเพื่อดึงความสนใจของเด็ก
ก็สอนปกติทั่วไปครับสอนแบบเหมือนๆกันหมดครับ
เรียนในหนังสือธรรมดาค่ะแต่ว่าบางครั้งอาจจะมีแบบกิจกรรมบ้าง
ก็คือพอสอนแล้วบรรยายแล้วทำกิจกรรมก็อาจจะมีการเล่นเกม
ใช้สื่อที่เห็นภาพพจน์จริงให้เด็กจับต้องได้จริงและที่สำคัญก็คือเป็นสื่อที่ทันสมัยหน่อย
คือจะพยายามให้เด็กเนี่ยมองดูวรรณคดีเป็นนวนิยายหรือเป็นเรื่องที่เขาชอบ
ก็คือต้องเป็นศิลปะใหม่ๆอ่ะไม่จำเจ
มาทดลองนอกห้องเรียนได้มา ศึกษากับแวดล้อม
บนห้องมันก็จะแบบน่าเบื่อมันแบบไม่เหมือน มาข้างนอกแต่บนห้องก็ก็จะฟังครูแล้วก็ดูหนังสือก็จะไม่ค่อยเข้าใจ
ในวันนี้กล้าคิดกล้าทำอยู่ที่โรงเรียนพิบูลประชาสรรค์เราจะมาขอท้าไอเดียให้คุณครูได้นำเสนอวิธีการเรียนการสอนรูปแบบใหม่ที่ไม่จำกัดอยู่แค่ตำราเรียนภายในห้องเรียนเท่านั้นเพื่อเป็นการสร้างสรรค์บรรยากาศการเรียนการสอนให้มีความหลากหลายและก็ได้ความรู้ครบถ้วนเช่นกันซึ่งรายการได้มาทำการทดลองกับคุณครูจากทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้พร้อมกับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองซึ่งการเรียนการสอนในวันนี้ก็คือ Walk Rally จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
การจัดฐานการเรียนรู้นะคะเป็น Walk Rally เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะเพราะว่าหนึ่งเด็กก็จะได้มีโอกาสในการที่จะทำงานร่วมกันกับเพื่อนร่วมงานแล้วเขาก็จะแบบเรียนรู้ด้วยโดยธรรมชาติของเขาเพราะว่าเด็กในวัยรุ่นเนี่ยไม่ชอบที่จะอยู่เฉยๆอยู่แล้วนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนรู้ภายใน โรงเรียนของเราในสภาพแวดล้อมของเราดูว่าสถานที่นั้นมีอะไรบ้างเขียนลงไปตามเหตุการณ์ที่นักเรียนเห็นขึ้นนักเรียนเก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะคะ
ส่วนส่วนสมาคมค่ะ ให้ให้วาดแผนที่ที่เป็น ของสวนสมาคมอะค่ะ เพื่อเขียนทำวาดธรรมชาติของสวนสมาคมว่ามีต้นไม้อะไร บริเวณไหนมีที่วางอะไรบ้าง
คุณครูให้พวกหนูสำรวจ ของบริเวณหน้าสวนสมาคมของโรงเรียนพิบูลประชาสรรค์นะคะ มีต้นปาล์มมี หน้าสวนสมาคมมีฝ่ายปกครองอะค่ะ ซึ่งรวมๆกันนี่ก็คือเป็นสวนหย่อมอะค่ะ
วันนี้เนี่ย ในรายวิชาต่างๆของเราเนี่ย เรามาได้เรียนรู้นอกสถานที่ดังนั้นเนี่ย ในแต่ละรายวิชาเนี่ย เขาก็จะมีโค้ดในแต่ละรายวิชานักเรียนคิดว่าของวิชาของครูเนี่ยวันนี้คือโค้ดอะไร เก่งมากค่ะโค้ดของเราคือสิ่งแวดล้อม
อ่านักเรียนสวัสดีค่ะ เมื่อคาบที่แล้วครูสอนเรื่องคู่อันดับและกราฟไปแล้วใช่ไหม อ่าเดี๋ยวครูจะให้พวกเราทำกิจกรรมโดยใช้แผ่นกระเบื้องนะคะอ่าทำเป็นระบบพิกัดฉากตามกลุ่มนี้เลยสามกลุ่ม ได้กราฟของตัวเองแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูจะเทสขอตัวแทนสามคน กลุ่มละสามคน เดี๋ยวครูจะบอกพิกัดจุดแล้วหนูก็วิ่งไปที่กราฟของตัวเอง จุดแรก ลบสองหนึ่ง วันนี้เราได้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ คู่ลำดับแล้วก็กราฟ ดังนั้นโค้ดของของคณิตศาสตร์ก็คือ ความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์
เอาละครับสวัสดีครับนักเรียนวันนี้ นะ ครูนำเสนอ การเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บ มีใช้เก้าอี้ นะครับสองคน ใช้เก้าอี้ก็คือจับตรงขาเก้าอี้ตรงนี้ส่วนหน้าแล้วก็ข้างหลัง ชัดเจนนะเดี๋ยวลองทำดูระวังหลุดมือนะจับยังไม่ถูกเลย เออไปใกล้ๆ
มันยังไงไม่รู้อะ
หลักในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเราจะต้องมีสติก่อน ว่าเราจะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยแบบไหนเพราะนั้นวันนี้ครูมีคำสำคัญเพราะนั้นคำคำนี้ก็คือคำว่าปลอดภัยไว้ก่อน
Okay, now, W H questions and the answer. There are four W H questions. What, who, where, and when. First question, W H questions. What? What is your friend's name?
My friend name is Suriyan.
Sure.
Yes.
Okay, sit down, please. What is your friend's name?
My friend name is Steven Gerrard.
<laughs> Okay, sit, sure. Sure. Okay, sit down. Next, who? Okay, who? Who is your love?
Is family.
Okay, what is your nationality?
My nationality is Thai.
What is your friend's name?
My friend name is Pikun.
What is your favorite food?
My favorite food, fried rice.
Okay, very good. Understand? Sit down, please.
ฐานครูนะครูตั้งชื่อไว้ว่า กรอบรูปมีชีวิตนี่ตัวอย่าง ให้นักเรียนดีไซน์ได้เต็มที่นะนักเรียนจะทำเป็นวงกลมวงรีดีไซน์ตามสบายเลยแล้วแต่จินตนาการของแต่ละคน
กรอบรูปอันนี้นะคะก็ทำไม่ยากเลยมีแค่ฟิวเจอร์บอร์ดใบไม้กิ่งไม้ค่ะหนูก็อยากให้มันดูเรียบๆสบายๆไม่ต้องเน้นมากเน้นที่รูปค่ะ
วันนี้ครูก็ขอบคุณทุกคนนะอ่ะวันนี้เราก็สรุปแค่นี้นะนักเรียนอ่ะตอนนักเรียนสวัสดีคุณครูนักเรียนพูดว่าไงอันนี้คือโค้ดของเราอ่ะหัวหน้าบอกแล้วก็พูดพร้อมกันอ่ะ อ่าอันนี้แหละนักเรียน
ราชาธิราชเป็นวรรณคดีที่เราเรียนไปแล้ว แต่วันนี้เราจะมาทำลักษณะของการสรุปเรื่องที่เราเรียนไปแล้ว เป็นลักษณะของการจับใจความแล้วก็ลองจับคู่ตอบคำถาม เดี๋ยวครูจะแจกเอกสารนี้ให้ไปแล้ว ครูจะให้เวลาประมาณสามนาทีในการศึกษาข้อมูล แล้วเดี๋ยวพอครูบอกหมดเวลา ตัวแทนกลุ่มก็จะมาเลือกเอาบัตรคำตอบ
พระเจ้าราชาธิราช ไม่ใช่ก่อนจะพระเจ้าราชาธิราชอ่ะ พญาน้อย ไม่พญาน้อยเป็นพระเจ้า มักกะโท เออมักกะโท มักกะโท
อ่ะทุกกลุ่มลองมาดูซิว่าตัวเฉลยของกลุ่มนี้เนี่ยที่เขาทำถูกต้องไหม
พระเจ้าฝรั่งมังค้องครับ
คือศัตรูของพระเจ้าราชาธิราช
สมิงพระรามกับหงสาวดีเพราะ
ถูกเรียกว่าเฉลย
ถูกไหมคะในกลุ่ม ถูกต้องค่ะ นักเรียนจำได้ไหมตอนที่นักเรียนเข้ากลุ่มสังคมเนี่ยอาจารย์วันเพ็ญได้ให้โค้ดคำว่าอะไร อ่าสิ่งแวดล้อม ทีนี้ลองทายซิว่าถ้าในกรณีของครูเนี่ยแน่นอนโค้ดของครูต้องเกี่ยวข้องกับสมิงพระราม ตอนที่สมิงพระรามเขาได้รับการคัดเลือกที่จะให้ไปสู้กับกามณีแล้วมีการคัดเลือกอะไร ม้าศึกค่ะถูกต้องจากที่ตอบเพราะฉะนั้นโค้ดของภาษาไทยคือคำว่า ม้าศึกนะคะม้าศึก
อ่านักเรียนนะครับวันนี้นะครับเราจะมา ดูสภาพอากาศในโลกเราครูจะให้พวกเราศึกษาว่าลมเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับครูจะมีอุปกรณ์อยู่สองตัวนะครับตัวแรกตัวนี้คือตัววัดอุณหภูมินะครับใต้ดินนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นอุปกรณ์วัดความเร็วลมนะครับเดี๋ยวจะให้เราพวกเราศึกษากันนะครับ
เป็นตึกหลังอาคารสองนะคะ เพราะว่า ดินตรงนี้ มีมีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ ก็เลยเลือกตรงนี้
เพราะว่าสถานที่ที่เราต้องวัดต้องมีทั้งดินแล้วก็ ต้องมีดินแล้วก็มีลมด้วยค่ะ ข้างบนก็จะเป็นความความเร็วของลมอะค่ะ แต่ว่าถ้าแบบ ไม่มีความเร็วก็จะขึ้นเป็นศูนย์ศูนย์แต่ข้างล่างจะเป็นอุณหภูมิ ของบนพื้นดิน ส่วนอันนี้ ยี่สิบหกจุดแปด ก็จะเป็นอุณหภูมิของใต้พื้นดิน ค่ะ
ตอนนี้น้องๆนักเรียนก็กำลัง Walk Rally เรียนรู้อยู่ในฐานเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เพื่อศึกษาและทำการเก็บข้อมูลของลม ตามสถานที่ที่มีสภาพดินแตกต่างกันออกไปค่ะ
ค่ะสำหรับกลุ่มเราที่ได้ไปสำรวจเกี่ยวกับการเกิดลมก็สำรวจมาได้สามสถานที่ก็ได้แก่หลังอาคารสองตึกอนุบาลแล้วก็หน้าเสาธงได้ผลมาว่าความเร็วลมที่แตกต่างกันเกิดจากอุณหภูมิเหนือพื้นดินและใต้พื้นดินแตกต่างกันมาก
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ศึกษาได้ว่าการเกิดลมเกิดจากความแตกต่างของอุณหภูมิ
ครูขาถ้าแบบว่าสมมุติตอนที่เราวัดอะค่ะครั้งแรกเนี่ยแบบไม่มีลมไม่เกิดลมอะค่ะแต่ว่าถ้าทดลองอีกทีนึงเนี่ยมีลมเราจะสรุปว่าอะไรได้ว่ายังไง
ในการทดลองนะครับสังเกตว่าครูจะให้เลือกสามบริเวณนะครับแล้วก็ให้ทำสามครั้งเพราะการทดลองเนี่ยมันมีการคลาดเคลื่อนเพราะฉะนั้นเราจะมีการทดลองสามครั้งแล้วเราก็มาหาค่าเฉลี่ยเอาอ่าโอเค
หลังจากที่นักเรียนแต่ละกลุ่มได้เดินเรียนกันแบบ Walk Rally เรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็จะได้รับรหัสจากคุณครูทุกๆฐานเพื่อนำมาร้อยเรียงต่อเป็นเรื่องราวที่สร้างสรรค์ออกมามีข้อคิด
จากโค้ดต่างๆที่เราได้รับจากฐานต่างๆ พวกเราเอามาแต่งเป็นนิทานครับ วันหนึ่งมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อวิลเฟรส เขาได้ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติ เขาชอบทักทายเพื่อนๆว่า Hello what is your name?
ต่อมาเขาได้สร้างความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนเขา กับตัวเขาเอง
แม่จะพาวิลเฟสไปเรียนศิลปะ เพราะว่าศิลปะทำให้อารมณ์ดีดี
ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามทุกวิชาก็สามารถทำให้เราอารมณ์ดีได้ ถ้าเราเรียนด้วยความสนุกค่ะ
ข้อดีนี้ก็คือประโยชน์กับเด็กโดยตรงเลย เพราะว่า อย่างน้อยก็คือเด็กได้ได้รู้ว่าเรานำกิจกรรมนี้มาเชื่อมโยงได้ทุกๆกลุ่มสาระ
เด็กได้มีโอกาสเรียนรู้ตามวัย แล้วได้ทักษะหลาย ๆ ทักษะนะคะ โดยเฉพาะทักษะการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมชั้น
กิจกรรมที่เราจัดให้เนี่ยเด็กได้ฝึกปฏิบัติจริง ไม่ใช่ว่านั่งเรียนอย่างเดียวแล้วก็บอกว่าเออใช่ เด็กก็จะเกิดความสนุกสนานและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ
ทำให้เขามีสีสันเขาน่าจะชอบนะเด็กๆเขาชอบอยู่แล้วนะดีกว่าแบบวันหนึ่งเรียนอย่างเดียวซ้ำๆวันหนึ่งเขาได้ทำหลายอย่างครูก็จะได้ active ด้วยทำการบ้านมาใหม่ๆด้วยนะมันได้ทั้งผู้เรียนทั้งผู้สอนนะครับครับ
ชอบศิลปะค่ะ เพราะว่า ได้ทำกรอบรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบมันสร้างสรรค์ดีค่ะ
ชอบวิทย์อะค่ะ เพราะว่าเป็นชอบเรียนวิทย์อยู่แล้ว แล้วก็ชอบทดลอง
ชอบฐานพละศึกษาค่ะ การเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ดีกว่าคือแบบว่าได้ใช้ส่วนร่างกายของเราในการทำกิจกรรมครั้งนี้อะค่ะ
สรุปผลลัพธ์กล้าคิดกล้าทำในวันนี้ทำให้เรารู้ว่าการสร้างสรรค์วิธีการเรียนรู้โดยประยุกต์กับกิจกรรม Walk Rally ก็เหมือนกับทำให้นักเรียนรู้สึกว่ากำลังทำกิจกรรมเกมสนุกๆ ไม่รู้สึกเบื่อขณะที่กำลังเรียนรู้ และนี่จะเป็นสิ่งที่นักเรียนจะได้เก็บเกี่ยว นอกเหนือจากความรู้ที่ได้จากภายในห้องเรียนเท่านั้นค่ะ